กำนี้จะแกงผักกบ โอ แกงผักกบว่ะ แกงกบใส่ผักกาดก่อนแล้วนะเจ้า
เสียงแก๊สน้อยนี่นะเหรอ
เราจะคั่วน้ำพริกแล้วนะเจ้า
แม่ไปทำหน้าได้ไปตีสุดท้าย
อัน อันนี้คั่วน้ำพริกแล้วเจ้า คั่วน้ำพริกแกงกบเจ้า เตาไฟฉุกเฉินจ้ะ กบเจ้ากบ กบเจ้ากบ อ่ะ อาจารย์ไป
ใส่เป็นน้ำ
เอ๊ะ
มาดีว่าใส่กบ
น้ำข้าวกบกระบูตา มันมันออกบอกมันเป็นออกบอก มันป้อมตัน
ว่าไปก็ขายแซ่บเลยค่ะแม่
น้ำมันล่างโคตร ล่างในตู้หลายวัน
อันนี้แบบเป็นเก้าเลยเหรอ
ฮะ ล่างหมดน่าเดี๋ยวแม่มือตบเอา
ใส่ใส่ตรงนี้นะ
อืม ไปใส่อย่างก็บอกว่าเอามือตบเอาอย่าง
ตบอะไรอ่ะเนี่ยของยาอะไรอ่ะ
เอ้ยแม่จะตบอ่ะ
เออยังจ่าละ
ก็ล่างมาหมดหมดเดี๋ยวจะตบเอง เข้าใจก็มาตบผักกาดแถมละไอ้น้อยนี่นะ
ยากไปงงไป
ใจกำว่าตบผักกาด น้ำล้างโคกกันเนอร์พี่น้องเหย <coughs> โอ้ยแก้ <coughs> แก้ง อาจจะลำขนาดคั่วน้ำพริกแกงเลย อ่ะล้างได้แล้วโคกเนี่ย
ตานไปอ่ะ สีจะไหมเหรอ
บะไม่บะไม่ ก็มีกินหม้อแกงไหม้เห็นหน่อยอันกระถึงจะลำอ่ะ โห ก็จะใส่ง่ายอย่างน่ะ เฮ้ยหออุตส่าห์ไปเอาน้ำในพุ่นมาปอดตวงน้ำกอกใส่ส้มๆแล้วหอ
ก็แบบว่า
เฮ้ยก็ไม่ได้บอกรู้น้ำมันเตรียมไว้นี่แล้วอ่ะ โอ้เฮ้ยวันนี้แกงกบนะ
ไปดีกว่า น้ำมาปลาไปก่อนเมื่อกี้เลย
คนว่าอย่างก็ได้อ่ะจอนเนี่ยจ้ะ
น้ำมาปลา
น้ำคนเตรียมไว้นี่แหละน้ำก๊อกใจได้กองแล้วน่ะ เฮ้ยหอ จะมาวัดหูล่ำเบลียน่ะลูกสาวเนี่ย เนี่ยคนห้องว่าคนวัดลวก ห้องถามเนี่ยจะเนี่ยก็เนี่ยอ่ะส่งส่งส่งอ่ะ ถ้าหนีล่างล่างอย่างเร็วก็ต้องไปส้มส้ม คนบ้านข้างล่างก็ล่างอย่างเร็ว